เอารถสี่ครับลงเทสลาครับเนี่ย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 ครับเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
เอาอย่างนั้นใช่ปะ
ครับเอาไปออกไว้ปล้นลุง
ไปดูเรียกทะเบียนอะไร
ทะเบียนอะไร G Y H สองแปดสามครับ
สองแปดสาม
ใช่ครับ
ไอออนไปเลือกมาคันหนึ่ง
ผมผมมีแท็กของของลุงอยู่ครับแท็กจูน
โอเค ไปใส่สูตรเด็ดอ่ะเล่น airdrop ไอดง airdrop
ลุงลุงประกาศมาแล้วใช่ไหมไอ้ยลุงเซ็นชื่อไปแล้วใช่ไหม
เขายังไม่ได้จัด tier ให้เราเลย
อยู่อยู่กดกดเงินก่อน
เขาบอกว่าให้ลุงไปเซ็นเซ็นชื่อก่อนอ่ะ
เซ็นชื่อ
รุนแรงอยู่นะออนเซ็นเซ็นขึ้นแก๊งอ่ะครับบอกว่าเขาเอาเอาออกเรา tier ไปแล้ว
ไปเลย
มึงมีอาวุธอะไรจก
มีไม้อะฉลามลุงไม้แค่ฉลาม ของย่าง ไม่ได้ขึ้นเพิ่มเติมเลยพอเติมไปแล้วมันก็ตีตีไม้ตีวอลหมดละ
ไปบอกเขาดิ
อ่ะขอขึ้น tier แก๊งหน่อยครับ
อ่ารับเรื่องแล้วครับคุยมาแล้วว่าเดี๋ยวจะไปอยู่ tier B นะครับสัปดาห์หน้าครับเริ่มวันจันทร์ตอนหกโมงเย็นครับผม
เริ่มวันจันทร์ลุงยังไม่เริ่มวันนี้ครับเขาบอกอย่างเงี้ย
คืออะไรครับ
คือเราจัด tier airdrop มันคือคือตามอุ๊ยแป๊บนึงขออนุญาตครับคือเราจัด tier airdrop ทุกวันไอเนี่ยครับผมทุกวันที่เขาแล้วก็เราจะใช้ประกาศใช้ตอนวันมันเริ่มใช้ตอนประมาณวันจันทร์หกโมงเย็นครับ
แล้วผมจะเล่น airdrop ได้ปะ
เล่น airdrop แปดได้อยู่ครับ
airdrop แก๊งเล่นไม่ได้หรอ
อ่ายังไม่ได้ครับ
แล้วงัดลงงัดร้านนะครับ
งัดมาก็แบ่งเป็นตาม tier เหมือนกันครับอันนี้
เออทำไมผมต้องรอวันจันทร์
กิจกรรมมันอิงจาก airdrop หมดเลยครับอันนี้
ไม่ทำไมผมต้องรอนานจังอะวันจันทร์เลยนะ วันนี้มันเสาร์วันนี้มันศุกร์นะ รอตายนะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ออกจากไอ้นี่ไปไหนนะ
ไม่ได้ยุบแก๊งหรือว่าอะไรทำไมพวกผมต้องรอนานขนาดนั้นนะ
คือด้วยความที่แก๊งมันคือเขาอย่างนี้พี่เขาเรียกว่าไงนะอ่า
ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหว
ใช่แก๊งไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวครับแล้วก็เลยตัดชื่อออกไปเลยครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วกันวันนี้เลยตอนนี้เลยแล้วผมจะได้ไหมครับ
ใช่ใช่ครับลุง
แล้วถ้าผมเริ่มเคลื่อนไหวล่ะ ถือว่าผมได้เล่น AirDrop ไหม
ขอขออนุญาตแป๊บนึงนะครับลุง
ผมมีไฟนะครับพวกผมมีไฟแล้วเนี่ยอย่ามอดไฟพวกผมเลยไหมครับ
เออก็คือ
ไหนอ่ะ สวัสดีครับ
เออเออลุงเอาคุมเอาเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ฝากดูแลสาวลุงที
โอ้โห
สวัสดีครับ
ครับ
คืออันนี้จะเล่นเรื่อง AirDrop ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเล่นเรื่อง AirDrop ก็จะอยู่ในเรื่องของ Tier B ครับ เนื่องจาก เจ เค เราเราเอาออกจาก AirDrop ไปไปสักระยะหนึ่งแล้ว
ใช่ครับผมผม ผมไม่อยากรอถึงวันจันทร์อะมันนานเกินอ่ะ
อ่า อันนี้ไม่ได้ครับ ต้องทำตามกฎครับ เพราะว่า AirDrop มันจะต้อง run run อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราใส่ชื่อของแต่ละแก๊งลงไปในใน tier ที่เราจัดสรรให้ทุกวันจันทร์ครับ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไอ้โจเดี๋ยวมึงรอกระทืบผู้หญิงคนนู้นดิเดี๋ยวรอไป
ได้ครับได้ครับ คนไหนอ่อนหัวฟ้าใช่ไหม
เนี่ยหัวฟ้ามึงรอกระทืบเลย
บอกฟ้า
โอเคครับโอเคครับ
มึงรอดักเลย
จุก จุก อย่าให้คลาดสายตา
อย่าให้คลาดสายตา
เขาไปไหนแล้ววะ แล้วแล้ว
กดเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนชิบหายไอ้เหี้ยกลับมาทีให้รอถึงวันจันทร์พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยให้กูรออะไรวะ กดควยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่รู้ครับอะ <coughs> เขาบอกว่า <coughs> รอจัดจัดทุกวันจันทร์ก็แปลว่าเขาจะจัดเหมือนไอ้นี่ว่าลงเหมือนไอ้ <coughs> เหมือนแบบว่า tier B สิบแก๊ง แล้วเขาจะเอาอีกแก๊งของ
อืม
tier B ขึ้นไป tier A แล้วก็เอาเราเข้าไปแทนอะไรอย่างงี้ป่ะ ที่เขาจะสื่ออะผมก็ไม่แน่ใจอะ
ไม่รู้อะ จ้าขอน้ำหน่อยเด ขอน้ำหน่อยจะเอาอันนี้ไปเก็บอะ อืม เอาอันนี้ไปเก็บอะ เอาอันนี้วางคืนกันบนนะ ใส่ใหม่เหรอยังไม่เอาอะ เอาที่รักมึงเอาไม้ไม้ไปเนี่ยกูจะกินยังไงใช้มือเนี่ย ไปไปไปกระลาดดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยกระทืบจำหน้าไว้แล้วกัน อืม
หัวฟ้ากางเกงชมพู
โอเคจำหน้าได้ละ
มึงจำหน้าไว้
กระทืบจนลูกหลานเหลนหลนเลยนะแก๊งมาเสือกก็เอา
ลุงจะเอารถไปขายไหมลุง
มาขายขายเยอะให้แก๊งใช้
ไม่ผมรู้ว่าลุงจะเอาไปขายแล้วไปขึ้นอาวุธในแกงไง
เงินมี มาใส่สูตรเดีย
โอเคครับ ผมจะเรียนแล้วลุง
เออ
อีกสามนาที
ไปไป ไปกระดาษตีที่เราไปอยู่กระดาษตีกัน
โอเคครับ
ไอ้นี่รับแก๊งนี้แหละไอ้ครีมเนี่ยสีครีมเนี่ย
ไหน
มึงลงไปกระทืบดิ
มันจะกระทืบผมมันจะกระทืบ
มึงลงไปกระทืบมันดิ
อยู่ไหน
ผม
มึงลงไปกระทืบมันดิไป มึงลงไปเอามันดิ
ใช่ไหมจุก
ไอ้
เอาไปดิเอามันดิเอาไปเอามันดิ
เหี้ยนี่แหละ
สวัสดีครับลุง
<laughs>
มึงสวดเองนะมึงสวดเองนะ
มึงไปเยี่ยวใส่มันด้วยดิมึงไปเยี่ยวใส่มันด้วยดิ
ห่วย เหี้ย
ลูกจุกไอ้นี่ด้วยมันมันจะ ไอ้เหี้ยนี่แหละ
เด้ก็เท่อะ เดี๋ยวจบนี่ไปดีซีเดี๋ยวจบนี่ไปดีซี มันทำอะไรมึงมันทำอะไรมึง
ไปครับไปครับ ไปกระดาษกลางไปกระดาษไอ้ถามไปออนแล้วมันมันบอกมันจะกระทืบไปออนอ่ะ
มันมันล้อหลอกผมผมขึ้นรถมันไปใช่ไหมแล้วมันก็บอกว่า
ไปละ
จะพาผมไปกระทืบครับ
เดี๋ยวไปดีซีเรียกแก๊งมันมา หัวไหล่กูบอกแก๊งนี้จักรพรรดิเราหนีกันดีกว่าไหม
มันขับรถประมูลด้วยตอนที่มันมารับอ่ะไอออนไม่เห็นเหรอ
งั้นไอ้เหี้ยอ้อนคนเดียวกูไม่เกี่ยวแล้วกันนะกูยืนอยู่เฉยๆ
อ่ะ พี่จุกแต่พี่ก็แทงนะเมื่อกี้
ไม่กูแทงกูแทงว่ากูแทงว่าหน้าที่ไง
พี่แทงไปสองนะ
แต่ว่าหมดภาระหน้าที่กูก็หมดแล้วไงไม่เกี่ยวอะไรกับกูแล้วเพราะว่ามันขู่มึงไม่ได้ขู่กูนี่กูอยู่กระดาษกลางไอ้ยกูอยู่กระดาษพี่ตีมึงไปกับมันอะ
เอาจุกทำไม ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะ
เจอกัน อะไรวะ
หมายถึงว่าอาวุธก็พอสู้ได้ลง
ใช่เหรอ
ใช่พอสู้ได้อยู่มั้ง
อ๋อไม่พี่ยังไม่มันยังไม่สวนพี่หรือเปล่าเมื่อกี้
<laughs>
ฮะ
เนี่ยมึงลองโดนแทงไหมเนี่ย แรงไหม
ไม่แรงครับ
อ่ะลองดู จะหลบแบบพี่อะไรแรงไหม
อ่ะลง อ่ะลงน้อยอีกทีหนึ่งมันไม่เข้าเลือด แรงครับแรงแรงแรง
มึงว่าไหวไหมล่ะถ้ามึงเจออาวุธเนี่ยเยอะๆอ่ะ
เขา ที ทีเดียวกูเกือบหลับอ่ะเนี่ย
อ่ะเหี้ยไอ้ออนก็ได้ไอออนก็ได้ออนไหนก่อนดีกว่า แรงไหม
โหมัน feel แบบ switchblade dagger อะ
ก็เนี้ย dagger ไงสัตว์
จุกไม่ไหวหรอกมึงไปฉลามนะพี่
ไม้ไงมึงก็เอาไม้สู้ดิเนี่ย เมมอ่ะ
มึงว่ามันจะเรียกเราไหมเราเราไม่ต้องไปทีซีก็ได้รอมันเรียก
นี่ครับ
ได้ผมว่ามันไม่เรียกเราลงมันน่าจะมาหาเราที่นี่แหละ
ใช่เหรอ
แล้วมันจะพูดว่าทำน้องผมทำไมครับ
ใช่ ผมผมไปประกาศไว้ว่าที่ตรงนี้ใช้ไม่ได้อะผมพูดพูดไว้อะ
เรามันจะพูดอย่างนี้ ได้ ทำน้องผมทำไมครับน้องผมทำอะไรให้มันจะบอกเงี้ย รถคันนี้รถคุณครับ
กูว่าเมืองหลักยังไม่ทันได้ขึ้นของเลยเหี้ยโดนกระทืบแล้วมึงว่าไงวะเหี้ย
ใครลงมันเป็นใคร
เจอกันหลังนี้
พวกเราเหรอ่ะ
สวยมาก